บ่าวแมนก็สิเฮ็ดขัดเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวแมนก็สิเฮ็ดแกล้งเพิ่น ให้เพิ่นไถจนแล้วไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย บ่าวแมนก็สิบ่ซ่อยเพิ่น เพราะว่าบ่าวแมนไถมื้อวานนี่เห็นบ่นี่ บักหลายๆ นึงพุ้น เทิงๆ พุ้นก็พร้อมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิแกล้งเพิ่นให้เพิ่นไถนาพี่น้อง ให้เพิ่นไถนาไฮ่นี่ให้แล้วเลย สิถามเพิ่นเป็นจังได๋ไถนา ไป
บ่ไหว บ่ไหว เมื่อย ปวดเบิดแขนนี่ แขนใหญ่อยู่นี่ค่ะ
บ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้บ่าวคนใดอยากได้ผู้ชายผู้สาวต้องให้มาลองไถนาก่อนพี่น้อง ก่อนจะเอามาเฮ็ดเมียเด้อ กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ แล้วก็กราบสบายดี FC ของ Man Nee โปเซเบิดสุผู้สุคน ก็คือมื้อนี้ก็มาไถฮุดพี่น้องเอ้ย มาไถฮุดนาเนาะมื้อนี้เนาะ วานนี่ก็ไถได้หน่อยเดียว แล้วก็บ่าวลมกับบ่าวซีเพิ่นมาดินนำก็บ่ได้ไถเลยรอบแลง เลยสิมาไถตอนนี้ โอ้ย หน้าที่มื้อวานนี่เสียไก่ตีไปโตหนึ่ง น่าสิให้บ่าวลมกับบ่าวซีไถนาซ่อย ว่าโอ้ย ย่านเพิ่นเมื่อยแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เพิ่นไถเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวแมนก็สิมาไถนา ไถฮุดนี่แหละพี่น้อง ไถฮุดนา แล้วก็เฮาสิให้สาวมิกกี้เป็นคนไถพร้อมเนาะ <laughs> สาวมิกกี้ สาวมิกกี้ก็คนนั้นจับกล้องเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวแมนสิไถให้ บ่าวแมนสิไถไฮ่น้อยๆ ก่อนเนาะนี่ บ่าวแมนก็สิไถไฮ่น้อยก่อน เดี๋ยวไฮ่ใหญ่นี่ เดี๋ยวให้สาวมิกกี้คนไถนี่พี่น้องเอ้ย นี่ เพราะว่าเดี๋ยวบ่าวแมนสิสอนสาวมิกกี้เพิ่นไถนาเนาะ ว่าสิเป็นจังได๋ก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปให้ติดตามรับชมนำกันเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแมนไปไถนาก่อน เติมพลังก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปกันนะ
ไถนาเป็นอยู่บ่ บ่าว Man Nee นี่
ไถนาบ่ค่อยเป็นพี่น้อง ค่อยไถนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสินะ ไถพุดก็ได้
ไถเป็นอยู่บ่ เบิ่งแน่ อันกองขี้ไถเพิ่นเนาะ ไถหาม เป็นได เมื่อยบ่ ต่อไฮ่ที่ 2 พี่น้อง แดดแฮง
เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวว่าแม่นสิให้สาวมิกกี้เพิ่นไถเนาะ
ไหวบ่
ให้ว่าสาวมิกกี้เพิ่นเฮียนไถพี่น้องเอ้ย นี่สบายกล้องไหม
สบายดีพ่อพี่น้อง
หมวกนี่ เดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวสิสอนสาว Man Nee ไถนาพี่น้องเอ้ย
อะไรก็คือ
เออสาวมิกกี้ ค่อยๆ ค่อยๆเอาลง ค่อยๆแล้วก็กำแต่ข้างซ้าย กำแต่ข้างซ้าย สังเกตให้ตีนนะ ให้ตีนข้างขวานะ ให้ไปต้องแงกแงกแงก เออ กะให้ตีนข้างขวานั่น ให้ตีน เออ ตีนข้างขวานั่นนี่ เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ย เลี้ยว เออ เออ ไถไปโลด ไถไปโลด เออ เออ กะแบบแนมตีนหน้า แนมตีนข้างขวาให้ไปตามร่องมัน แนมตีนขวาให้ไปตามร่องมัน กะว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เออ เลี้ยว เออ <laughs> โค้มไปเลยพี่น้องเอ้ย ไหวบ่ไหวก็ต้องไถเว้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้หญิงคนใดอยากได้ค่าดองแพงต้องมาใช้มาซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โห บ่ได้เว้าแต่ข่อยเว้ย ว่าไถฮามเพิ่นแน่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก้อนท่อไปทางนี่ผู้ สาวมิกกี้ไถ งามแต่รูปจูบบ่หอมเว้ยบัดนี้เว้ย เออ ค่อยๆ ค่อยเลี้ยว บ่ต้องเร่ง ค่อยๆ มอนอีกก็ได้ มอนอีกก็ได้ มอนลงอีกก็ได้ มอน มอน เออ มอน เออ มอนลง เออ เออ ค่อยๆครับ เลี้ยว เออ บ่ได้บ่เข้าก็ข่มลง ไถไปแก เออ มันฮามโพดน่ะ โอ้ พี่น้อง จังซี่แหละ ต้องสอนให้ไถนาผู้หญิง ถ้าบ่สอนไถนา เดี๋ยวเขาเจ้าสิบ่ฮู้ว่าการไถนามันเมื่อยจังได๋พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่บ่ได้ว่าผู้ชายว่าโอ้ยไถนากับพี่น้องเอ้ยไถนากับไถนาคราวเดียว ว่าบางคนก็เนาะเมื่อยคันแดด บรรยากาศตอนนี้พี่น้องก็เบิ่งโลด พ่อแม่นใส่เบิ่ง แบบบ่มีเมฆบังเลยพี่น้อง แดดจ้าๆเลย ตอน 10 โมงนี่เนาะนี่ แดดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ไถมื้อละไฮ่สองไฮ่ไปแน่พี่น้องเอ้ย ไถฮุดไว้ซื่อ ไถบ่พอให้น้ำมันค้างพี่น้อง เวลาฝนตกลงมานะ เลี้ยว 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 ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ บูดหลาย ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
โอ้ย บ่ไหว โอ้ย บ่ไหว
ก็สิแกล้งเพิ่น ให้เพิ่นไถจนแล้วไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นก็สิบ่ซ่อยเพิ่น เพราะว่าบ่แม่นไถเมื่อวานนี่เห็นบ่นี่ บักหลายๆนึงพุ้น เทิงๆเพิ่นก็พร้อมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิแกล้งเพิ่นให้เพิ่นไถนาพี่น้อง ให้เพิ่นไถนาไฮ่นี่ให้แล้วเลย สิถามเพิ่นเป็นจังได๋ไถนา บ่ได้บ่เข้าก็ไถไปโลด เออ ไถไปโลด ไถไป เออ แงกไป ค่อยไป บ่ได้บ่เข้าก็อย่ามันดอก ถ้ามันบ่เข้าก็ปรับลง ก็แงกเอา แงก แงก มันสิขึ้นคันนาน่ะ เบิ่ง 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 ค้างก่อน ดึงก่อน ดึงเกียร์ไว้ก่อน เออ ดึงเกียร์ไว้ เออ เดี๋ยวสิปรับให้ก่อน บ่เมื่อยก็ต้องไถ เมื่อยก็ต้องไถ ไถแล้วไฮ่นี่ ไถแล้วไฮ่นี่ เอาเร็ว ค่อยๆไป ค่อยๆ ค่อยๆย่างลง เออ ขา แงก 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 แงกไว้ เออ ถ้ามันเข้าโพดก็ปรับขึ้น เออ ไถไปโลดนี่ก็บ่ยามันดอก อย่าแนมกล้องนะ เออ แนมกล้อง รถไถขึ้นคันนาเด้ เออ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเพิ่นไถนี่ โอ้ย ตาย ตาย ลุบ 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 พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้บ่าวผู้ใดที่จะหาลูกเอาเมีย ให้ผู้สาวลองมาไถนาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้สาวคนใดไถนาเป็นจั่งแต่งแพงพี่น้องเอ้ย ถ้าคนใดไถนาบ่เป็นก็บ่ต้องแต่งเลยก็มีเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเวียกหนักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสาวมิกกี้นี่ก็เป็นคนขยันอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อแม่นแกล้งเพิ่นมื้อนี้ <laughs> ไถแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ เริ่มสามิกี้หน้าบูดพี่น้องเอ้ย <laughs> สามิกี้หน้าบูดเด้อพี่น้องเอ้ย ปี๊บ เจ้ากะว่าตีนหน้ามันฮอดร่องมันก็เลี้ยวได้มิก เจ้าบ่ต้องเลี้ยวออกไกลขนาดนั้น กะว่าตีนหน้า เอา นั่นๆๆ โอ้โห เลี้ยว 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 คือสิบ่ไหวพี่น้อง มา บ่แม่นสิไถเองเบิ่งนี่ จอดไว้โลด จอดไว้โลด โอ้ย คำนี้ก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไถนาให้น้อยๆก็บ่ไหว
บ่ไหว บ่ไหว ปวดเบิดแขนนี่ แขนใหญ่อยู่นี่ค่ะ
บ่ได้เรื่องพี่น้องเลย ถ้าผู้บ่าวคนใดอยากได้ผู้ชายผู้สาวต้องให้มาลองไถนาก่อนพี่น้อง ก่อนจะเอามาเฮ็ดเมียเด้อ บ่แม่นขอแนะนำเลย ไถนาเป็นจั่งแต่งแพงพี่น้องเลย ถ้าว่าไถนาบ่เป็นนี่บ่ต้องแต่งก็ได้พี่น้องเลย เอา จับกล้องนี่
เอาหมวก
เอาหมวก
โอ้ย ปวดเบิดแขนข่อย ให้บ่าวแมนเก็บงานต่อ เพิ่นบอกไว้เด้ เพิ่นบอกหมู่ไว้
โอเคนะพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวแมนกะถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งแล้วกะ FC เบิ่งกะมันกะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไถฮุดไถนา ถ้าว่าสิถ่ายยาวเกินไปกะตัดคลิปลำบากพี่น้องเอ้ย ถ่ายพอเบิ่งเป็นแนวทางซี้แหละพี่น้องเอ้ย ชาวไร่ชาวนาก็สิประมาณนี้เนาะ ถ้าคนใดที่แบบว่านาปีพี่น้องเอ้ย นาปีกับรอฝนก็ต้องได้ไถนาฮุดเนาะ ถ้าว่านาแซงนี่จะบ่ต้องไถฮุดซี้ก็ได้ เพราะว่าน้ำมันหลายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ดินมันโดม อันนี้มันเป็นนาปีเลย เฮาต้องได้ไถไว้ เพราะว่าหนึ่ง ไถทับหญ้าไว้พี่น้อง เพื่อให้หญ้ามันตาย แล้วก็เวลาฝนตกมากะหญ้ามันเน่า แล้วก็เวลาไถดำกะมันจะงามอีกพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็ใส่ปุ๋ยอีกเทื่อนึงหั้นแหละ เพื่อให้มันงามกะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่อง Man Nee โปเซ่แน่พี่น้องเอ้ย สำหรับคนใดที่กดติดตามใหม่ให้บ่าว Man Nee ก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ ที่กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้บ่าวแมนขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี